สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับรีวิว Power Bank สำหรับสายบ้าพลังสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์เยอะๆ แล้วรู้สึกว่า Power Bank ทั่วไปเนี่ยมันไม่พอ สอง ตัวนี้นะครับ แบตใหญ่ปล่อยไฟได้แรง ชาร์จโน้ตบุ๊กที่เป็น Type C ได้ แล้วก็มีหน้าจอสำหรับแสดงสถานะการชาร์จด้วย สอง ตัวที่จะมารีวิวให้ชมในคลิปนี้นะครับ ก็ตัวใหญ่เลยเนี่ยก็จะเป็น ZMI CukTech พี ยี่สิบสาม แล้วก็ตัวที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ ZMI CukTech พี บี หนึ่งร้อย พี โอเค เดี๋ยวก็ไปรับชมรีวิว Power Bank ทั้ง สอง ตัวนี้กันครับ สำหรับ ZMI CukTech นะครับ ผมก็รีวิวตัวที่ชาร์จแล้วก็สาย USB-C ของเขาไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ แล้วก็เห็นหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่าอยากให้ทดสอบ Power Bank ด้วย วันนี้ก็ได้มารีวิวแล้วนะครับ สอง ตัวในคลิปนี้ ZMI เนี่ยก็น่าจะคุ้นตากันบ้างแล้วนะครับ ก็คือเป็นบริษัทในเครือ Xiaomi Ecosystem เนี่ยแหละ ส่วน CukTech เนี่ยก็ผลิต โอ อี เอ็ม ให้กับบริษัทอื่นมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าเพิ่งทำแบรนด์ตีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยได้ประมาณปีหนึ่งก็ถือว่าแบรนด์อาจจะใหม่นะ แต่ว่าโน้ตฮาวแล้วก็นวัตกรรมของเขาเนี่ยเขาก็ทำมานานแล้ว ทั้งสองแบรนด์นี้เขาก็จับมือแล้วก็ทำสินค้าร่วมกันนะ โดยในประเทศไทยเนี่ยก็จะใช้แบรนด์ว่า ZMI CukTech Charging the Future เผยนวัตกรรมสู่สายโลก โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวก็มา unbox แกะกล่องกันนะครับ โดยผมก็จะเริ่มจากตัวใหญ่ก่อน ZMI CukTech พี ยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเป็น power bank นะครับ รุ่น พี ยี่สิบสาม แล้วก็ในซองอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ อันนี้ก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C to Type C เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่ารับกระแสสูงสุดได้ หก แอมป์ ความยาวสายก็อยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็จะมีถุงผ้าสำหรับเก็บตัว power bank มาให้ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งาน มีหลายภาษานะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาไทย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ZMI CukTech พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ ก็แกะออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัว power bank แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C to Type C เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ หก แอมป์เหมือนกัน แต่ว่าความยาวอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เมตร แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ไม่มีภาษาไทยเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้มีถุงผ้ามาให้นะครับ สายชาร์จที่แถมมากับทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นสายที่มีชิป e-marker ในตัว พี ดี ธรรมดารองรับ ห้าสิบ โวลต์ ห้า แอมป์ รองรับ อี พี อาร์ แล้วก็สามารถส่ง Data ได้ที่ระดับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ก่อนที่จะไปรีวิวลึกเกี่ยวกับ Power Bank ทั้งสองตัวนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจความหมายของความจุของ Power Bank ให้ตรงกันก่อน ก็จากที่เราคุ้นหูคุ้นตากันนะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยกับหน่วยที่เรียกว่า มิลลิแอมป์ hour หรือว่ามิลลิแอมป์ต่อชั่วโมงกันนะ เช่นสมมุติว่าแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งมีความจุ สองพัน มิลลิแอมป์ hour เนี่ย ก็แสดงว่าสามารถดึงไฟ สอง แอมป์ได้สูงสุด หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็แบตก็จะหมดนะครับ ซึ่งหน่วยมิลลิแอมป์ hour เนี่ยถ้าพูดมาโดดๆเนี่ยจะไม่รู้อะไรเลยนะครับ ไม่รู้ความจุของแบตเตอรี่เลยว่ามันเยอะแค่ไหนเพราะว่ามันต้องไปอ้างอิงจากตัวโวลต์หรือว่าแรงดันของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วแบตเตอรี่แต่ละชนิดเนี่ยก็มีโวลต์แตกต่างกันไปนะอ่าเช่นถ่าน เอ เอ เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ แบตรถยนต์จะเป็น สิบสอง โวลต์ ส่วนแบต power bank เนี่ยจะเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์อะไรประมาณนี้ ซึ่งหน่วยที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ใช้ในการวัดความจุของแบตเตอรี่จริงๆนะครับ ก็จะเป็นหน่วยที่เรียกว่า watt hour ก็คือเอา amp hour เนี่ยคูณกับตัวโวลต์ของแบตเตอรี่ไปด้วยนั่นแหละ เวลาดูสเปคของรถยนต์ไฟฟ้าสักรุ่นหนึ่งว่าแบตใหญ่แค่ไหนเนี่ยก็คือจะเป็นหน่วย watt hour หรือว่ากิโลวัตต์ hour เช่นกันนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะขอใช้หน่วยเป็น watt hour เช่นกันนะ จะได้เปรียบเทียบแล้วก็เข้าใจกันง่ายๆ สำหรับ Power Bank รุ่น ZMI CukTech P ยี่สิบสาม แบตเตอรี่รวมเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์คูณกับโวลต์ของแบตเตอรี่เขานะครับก็คือ สามจุดหก โวลต์ ก็จะได้เป็น เก้าสิบ วัตต์ hour ส่วน ZMI CukTech พี บี หนึ่งร้อย พี แบตเตอรี่มีขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ หนึ่งหมื่น คูณ สามจุดหก ก็ได้เป็น สามสิบหก วัตต์ hour ครับ โอเค ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า power bank ก้อนใหญ่เนี่ยสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ไหม อ่านี่ผมก็อ้างอิงจาก เอ โอ ที นะครับ เขาก็บอกว่า power bank เนี่ยขนาดไม่เกิน หนึ่งร้อย วัตต์ hour ไม่ต้องขออนุญาต ตัวรุ่น ZMI CukTech พี ยี่สิบสาม ที่มีขนาด เก้าสิบ วัตต์ hour ก็ตามนั้นครับ ไม่ต้องขออนุญาตสามารถขึ้นได้ตามปกติ ส่วนหรือด้านล่างที่บอกว่าไม่เกิน สองหมื่น มิลลิแอมป์อันนี้เขาคำนวณจากแรงดัน ห้า โวลต์ครับ แต่ว่า power bank สองก้อนนี้เนี่ยแรงดันก็เป็น สามจุดหก โวลต์ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถึงเกณฑ์ครับ แล้วก็ power bank ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีสกรีนความจุแบตเตอรี่เป็นวัตต์ hour ไว้ข้างๆทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ก็จะมีค่าที่เป็น typical แล้วก็ rated capacity ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยจะต้องมีการตรวจกระเป๋าแล้วก็ตรวจขนาดของ power bank ก่อน ซึ่งถ้าตัว power bank ไม่มีสกรีนไว้หรือว่าคุณไม่สามารถยืนยันค่าวัตต์ต่อชั่วโมงได้เนี่ย ก็อาจจะเอา power bank ขึ้นเครื่องไม่ได้นะ แต่ว่ามีสกรีนไว้แบบนี้เนี่ยก็ชัดเจนมากแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลาในการตรวจสอบนานนะครับ โอเค เดี๋ยวก็มาดูตัวใหญ่ตัวตึงกันก่อนนะครับ ZMI CukTech พี ยี่สิบสาม น้ำหนักของตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หก ขีด แล้วก็ขนาดนะครับก็ประมาณตัวกระป๋องน้ำอัดลม ความสูงแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับดีไซน์ของตัวนี้นะครับก็ผมชอบมากเลยก็ดีไซน์จะออกแนวแบบ futuristic หน่อยนะครับ ดูแบบ industrial ด้วย ดูภายนอกก็สวยงามดีครับ แปลกตาดี ตรงนี้ก็จะมีปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับ แล้วพอกดเนี่ยหน้าจอก็จะติด ตัวหน้าจอนะครับก็จะมีการแสดงผลแบตเตอรี่คงเหลือ เวลาการใช้งานคงเหลือ ไฟเข้าไฟออกรวมของทุกช่องหน่วยเป็นวัตต์ แล้วก็ไฟเข้าไฟออกของแต่ละช่องมีหน่วยเป็นวัตต์แอมป์แล้วก็โวลต์ เดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จที่ช่อง ซี หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ข้อมูลของช่อง ซี หนึ่ง ก็ขึ้นมาแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ดึงไปกี่แอมป์แล้วก็โวลต์ที่จ่ายให้อุปกรณ์เนี่ยกี่โวลต์ แล้วพอกดไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเจอกราฟการจ่ายไฟแบบเรียลไทม์ อันบนก็เป็นกราฟไฟเข้านะ แล้วก็อันล่างเป็นกราฟของไฟออก ซึ่งข้อมูลก็ค่อนข้างใช้ได้นะ มีประโยชน์มาก ปกติแล้วผมก็จะใช้ไอตัว tester ตัวนี้ในการดูข้อมูล แต่ว่า power bank ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนมีมาให้ในตัวเลยนะครับ นอกจากนี้ power bank ตัวนี้ก็มีโหมด Trickle Charge ด้วยนะครับ ก็สามารถเปิดใช้งานได้โดยการดับเบิลคลิกปุ่ม แล้วก็จะมีเครื่องหมายวงกลมมาที่ตรงสายฟ้านะครับ โหมด Trickle Charge เนี่ยสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้กำลังไฟฟ้าในการชาร์จต่ำนะครับ อย่างเช่นพวกหูฟังหรือว่าพวก Apple Pencil พวกนี้เนี่ย พอเปิดโหมด Trickle Charge แล้วเนี่ย Power Bank มันก็จะไม่ตัดไฟนะครับ มันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าพลังงานมันจะต่ำก็ตาม แล้วก็อีกหนึ่งกิมมิคเล็กๆของ Power Bank ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว light bar สีฟ้า ถ้าตัวแสงวิ่งออกจากตัว Power Bank เนี่ยก็คือไฟกำลังออกจาก Power Bank นะครับ แต่ถ้าวิ่งเข้า Power Bank เนี่ยก็คือกำลังชาร์จอยู่ เดี๋ยวมาดูที่พอร์ตชาร์จของตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องเชื่อมต่อทั้งหมด สาม พอร์ต เป็น USB-C สอง พอร์ต แล้วก็ USB-A หนึ่ง พอร์ต โดยช่อง ซี หนึ่ง นะครับ ก็สามารถ Input หรือว่าชาร์จตัว Power Bank ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ Output ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ ช่อง ซี สอง Input แล้วก็ Output ได้ที่ หกสิบ วัตต์ แล้วก็ช่อง Type A Output ได้สูงสุดที่ สามสิบ วัตต์ สำหรับช่อง ซี หนึ่ง นะครับ โปรโตคอลที่รองรับเนี่ยก็รองรับแค่โปรโตคอล Power Delivery หรือว่า พี ดี นะครับ การจ่ายไฟแบบโวลต์คงที่เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ รองรับ พี ดี อี พี อาร์ หรือว่า Extended Power Range ด้วยนะครับ ก็คือจ่ายไฟได้สูงสุดที่ ยี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็ ห้า แอมป์เลยทีเดียว แล้วก็ พี พี เอส สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พี พี เอส เนี่ยก็สามารถจ่ายไฟได้ที่ หก แอมป์เลยนะ ส่วนช่อง ซี สอง โปรโตคอลที่รองรับก็ไม่ต่างจากช่อง ซี หนึ่ง นะครับ ก็คือรองรับแค่ พี ดี จ่ายไฟ พี ดี แบบ Fixed Volt เนี่ยได้สูงสุดที่ ยี่สิบ โวลต์ สองจุดสองห้า แอมป์ ก็คือ สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ พี พี เอส สามารถจ่ายไฟได้สูงสุด หกสิบ วัตต์ ส่วนช่อง USB-A โปรโตคอลที่รองรับนะครับ ก็รองรับหัวเว่ย Fast Charging Protocol Samsung Adaptive Fast Charge แล้วก็ Qualcomm Quick Charge สามจุดศูนย์ และตัวนี้ก็รองรับการชาร์จแบบ Super Fast Charging สองจุดศูนย์ กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ด้วย สำหรับช่อง ซี หนึ่ง นะครับ ผมก็ลองดูให้มันจ่ายไฟสูงสุดเลยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เนี่ยก็ทำได้จริงนะ ส่วนการชาร์จ สอง ช่องนะครับ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง พร้อมกันเนี่ย ช่อง ซี หนึ่ง จะลดกำลังไฟแบบ fix ลงจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เป็น หกสิบห้า วัตต์ ผมขอสรุปการจ่ายไฟแบบเป็นตารางแล้วกัน คุณผู้ชมจะได้เข้าใจกันง่ายหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็คือตารางสำหรับการใช้งานของแต่ละช่อง ถ้าใช้งานช่องเดียวเนี่ย ช่องที่จ่ายไฟได้สูงสุดก็คือ ซี หนึ่ง สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ แต่ถ้าเสียบชาร์จพร้อมกัน สอง ช่องเนี่ย ช่อง ซี หนึ่ง เนี่ยจะตัว fix เนี่ยจะเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เป็น หกสิบห้า วัตต์ ส่วนการชาร์จแบบ พี พี เอส วัตต์เนี่ยเท่าเดิมนะครับ ทั้งสองช่องไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ผมก็ลองอัด test จ่ายไฟ สาม ช่องพร้อมกันเนี่ยก็สามารถทำได้ตามนี้นะ ต้องขออภัยที่ผมไม่สามารถ test Peak Power สองร้อยสิบ วัตต์ตามที่เขาเคลมได้ และผมก็คิดว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยก็น่าจะใช้ สองร้อยสิบ วัตต์ตามที่เขาเคลมได้ยากนะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นอุปกรณ์ที่เป็น พี พี เอส ทั้งสองช่องถึงจะได้ตามที่สเปคที่เขาเคลม แล้วก็การใช้งานวัตต์สูงๆนะครับ อย่างเช่น หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไปเนี่ย มันเป็น Peak Power นะครับ ก็คือออกแบบมาให้ใช้งานแบบแป๊บเดียวนะ ไม่ได้ออกแบบมาให้ยิงยาวเหมือนอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้าน อย่างเช่นที่ผมทดสอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ที่ช่อง ซี หนึ่ง นะครับ จัดเต็มเลย ก็จะใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นาทีนะครับ แล้วก็จะโดนลดความเร็วในการชาร์จลงเหลือที่ หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็หยุดการจ่ายไฟที่ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็แบตเตอรี่คงเหลือของ Power Bank นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสาเหตุของการหยุดจ่ายไฟเนี่ยก็คือว่ามันป้องกันตัวแบตเตอรี่เนี่ยร้อนเกินนะครับ มันก็เลยหยุดการจ่ายไฟก่อน ส่วนการชาร์จอุปกรณ์อื่นที่ หกสิบ วัตต์นะครับ ก็จะใช้งานได้ยาวๆประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ตัวแบตเตอรี่จะเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะหยุดการทำงาน ผมแนะนำว่าถ้าใครต้องการชาร์จโน้ตบุ๊กแบบยาวๆนะครับ แบบไม่ต้องการให้มันตัดการทำงานชั่วคราวเนี่ย ก็ใช้ช่อง ซี สอง นะครับที่จ่ายไฟได้ สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ตัวระบบป้องกันตัวนี้ก็ทำงานกับตอนที่ชาร์จไฟเข้า power bank ด้วยนะครับ ถ้าเพิ่งใช้งานเสร็จสดๆ ใหม่ๆ แล้วแบตร้อนอยู่เนี่ย ก็จะไม่ชาร์จนะครับ เปอร์เซ็นต์จะไม่ขึ้น ส่วนระบบ overcurrent protection หรือว่าป้องกันการดึงกระแสเกินเนี่ย ตัวนี้ก็มีเช่นกันนะครับ หายห่วงได้ ส่วนสำหรับความเร็วในการชาร์จ power bank ZMI CukTech พี ยี่สิบสาม นะครับ ผมใช้อะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์ในการชาร์จนะ ก็อยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมง ถ้าใช้อะแดปเตอร์ที่วัตต์สูงกว่านี้เนี่ยอาจจะชาร์จได้เร็วกว่านี้นิดหน่อยนะครับ แล้วผมก็ทดสอบประสิทธิภาพในการแปลงไฟของตัว power bank ตัวนี้นะครับ โดยการชาร์จแล้วก็ discharge ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ลองชาร์จแล้วก็ discharge ประมาณ แปด รอบนะครับ ในสถานการณ์โวลต์ที่แตกต่างกัน ก็จากสเปคของแบตเตอรี่นะครับที่มีขนาด เก้าสิบ วัตต์ hour พอมันต้องผ่านตัว Buck Boost Converter ตอนแปลงไฟออกแล้วเนี่ย พลังงานที่ใช้ได้จริงนะครับอยู่ที่เฉลี่ยแล้วประมาณ เจ็ดสิบหก วัตต์ hour ซึ่งพอคำนวณออกมาเป็นรอบการชาร์จนะครับ iPhone ก็จะชาร์จได้อยู่ที่ประมาณ ห้า ครั้ง แล้วก็ถ้าเอาไปชาร์จโน้ตบุ๊ก MacBook Pro สิบสี่ นิ้วเนี่ย ก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดแปด ครั้ง หรือว่าชาร์จได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับด้านในของตัว power bank ตัวนี้นะครับ ทาง Charger Lab เนี่ยเขาก็ได้ทำการแกะมาแล้วนะ แล้วก็อธิบายได้ค่อนข้างละเอียดเลย ผมก็เลยขอไม่แกะแล้วกัน เพราะว่ามีคนแกะมาแล้ว แล้วก็อธิบายได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวแบตเตอรี่ของตัวนี้เนี่ยก็ใช้เป็นแบตเตอรี่ อี วี อี ขนาด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้า แอมป์ hour ห้า ก้อน ก็รวมเป็น สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ แบตเตอรี่ ห้า ก้อนนี้ก็ต่ออนุกรมกันนะ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ probe วัดอุณหภูมิ แล้วก็จะมีตัว บี เอ็ม เอส สำหรับ balance แบตด้วยเช่นกัน ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูตัวเล็กกันบ้างนะครับ ZMI CukTech พี บี หนึ่งร้อย พี น้ำหนักของตัวนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม ขนาดก็ประมาณกับ iPhone รุ่นธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็มีหน้าจอแล้วก็ปุ่มสำหรับการใช้งานเช่นกัน สำหรับข้อมูลบนจอของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือ ระยะเวลาการใช้งานคงเหลือ แล้วก็พลังงานไฟเข้าออกของแต่ละช่องมีหน่วยเป็นวัตต์ ส่วนการกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะไปอีกหน้าหนึ่ง ก็จะมีการบอกพลังงานไฟฟ้าเข้าออกนะครับ ของแต่ละช่องเป็นแอมป์กับโวลต์ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับสำหรับการตั้งค่าหน้าจอให้เปิดตลอดได้ แล้วตัวนี้ก็มีโหมด Trickle Charge เช่นกันนะครับ ก็เปิดใช้งานโดยการดับเบิลคลิกปุ่ม สำหรับพอร์ต Type C ของ Power Bank ตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ทั้งชาร์จตัว Power Bank แล้วก็ชาร์จอุปกรณ์ภายนอก Input ได้สูงสุดที่ เก้าสิบ วัตต์ แล้วก็ Output สูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ส่วนช่อง Type A นะครับ Output ได้สูงสุดที่ สามสิบสาม วัตต์ สำหรับช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ โปรโตคอลหลักที่รองรับก็คือเป็น Power Delivery รองรับ พี ดี สามจุดศูนย์ ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ Fixed Volt เนี่ยก็คือได้สูงสุดที่ ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์ แล้วก็ พี พี เอส ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ส่วนช่อง USB-A รองรับสูงสุดที่ สามสิบสาม วัตต์ ก็ได้ตั้งแต่ ยู เอฟ ซี เอส Protocol Huawei Fast Charging Protocol Samsung Adaptive Fast Charging Quick Charge สามจุดศูนย์ แล้วก็ Apple สองจุดสี่ แอมป์ ตัวนี้ก็รองรับ Super Fast Charging สองจุดศูนย์ กับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เช่นกัน สำหรับการชาร์จนะครับผมก็ทดสอบแล้วเช่นกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ในช่อง Type C เนี่ยก็สามารถทำได้ตามที่เขาบอก แล้วผมก็ลอง test ช่อง Type A ไปด้วยกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันประมาณ สิบสองจุดสาม วัตต์ ส่วนเรื่อง Protection Overheat เนี่ยตัวนี้ก็มีเช่นกันนะครับ พอแบตเริ่มร้อนเนี่ยก็จะไม่ชาร์จ แต่ว่าผมคิดว่าพอใช้งานจริงอ่ะอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่มันอาจจะหมดก่อน แล้วก็ Protection ตอนชาร์จก็เช่นกันนะครับ ถ้าแบตมันร้อนเนี่ยมันก็จะไม่ชาร์จเช่นกัน และตัวฟังก์ชัน Overcurrent Protection นะครับ ตัวนี้ก็มีเช่นกันครับ ส่วนความเร็วในการชาร์จ Power Bank ZMI CukTech พี บี หนึ่งร้อย พี นะครับ ผมก็ชาร์จโดยอะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์เช่นกัน ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ ห้าสิบ นาทีนะ แล้วก็จากสเปค สามสิบหก วัตต์ hour เนี่ย พอใช้งานได้จริงจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด วัตต์ hour ชาร์จ iPhone ได้ประมาณ สอง รอบ ชาร์จ เอส ยี่สิบสาม ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า รอบ แล้วก็ถ้าชาร์จโน้ตบุ๊กเนี่ยอาจจะได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่รุ่น ถ้าใครจะชาร์จโน้ตบุ๊กจริงจังเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปตัวแรกดีกว่า ส่วนด้านในของ Power Bank ZMI CukTech พี บี หนึ่งร้อย พี นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้แบตเตอรี่เป็นขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองจุดห้า แอมป์ hour นะครับ ต่ออนุกรมกัน สี่ ก้อน มีตัว บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ตัววัดอุณหภูมิแบตเตอรี่เรียบร้อย โอเค ก็สำหรับ Power Bank ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Power Bank ที่น่าสนใจนะ สามารถจ่ายไฟได้แรงสูงสุดอย่างต่ำเลยเนี่ย หนึ่งร้อย วัตต์ทั้ง สอง ตัว สำหรับใครที่จะเอามาชาร์จโทรศัพท์เป็นหลักนะ ZMI CukTech พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ต้องการเอาไปแคมปิ้ง เอาไปชาร์จโน้ตบุ๊กเนี่ย จะต้องตัวใหญ่หน่อยนะ ก็ต้องเป็นรุ่น ZMI CukTech พี ยี่สิบสาม แต่ว่าถ้าใครคิดว่าตัวนี้ยังใหญ่ไม่พอนะ ก็จะมีตัว ZMI CukTech พี ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยสามารถปล่อยไฟได้ สามร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ขนาด สี่หมื่น มิลลิแอมป์จัดเต็มกันไปเลยครับ ส่วนราคาเปิดตัวของแต่ละรุ่นเนี่ยก็คือตามสไลด์นี้เลยนะ แล้วก็ช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นแถมกระเป๋าด้วย โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe หรือว่าแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์กันได้นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ